เป็นหนึ่งใน สักขีพยานรักเซอร์ไพรส์น้องสาวของ
อ๋อนี่เปลี่ยน feel แล้วใช่ไหม
เปลี่ยน feel แล้วเปลี่ยน feel แล้ว เราจะมาในโหมดของสีชมพูแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเค
ยังไงบ้างคะวันนั้น
แหมก็ยังแบบนี่เซตมาแบบ dark dark นิดนึง
เอาปรับโหมดแม่
ค่ะ
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
อ๋อที่ได้เป็นสักขีพยานก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่แอฟได้มีส่วนร่วมใน
วันพิเศษ
บรรยากาศตรงนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกของแอฟกับปีใหม่เหมือนกันค่ะในการที่แบบร่วมเซอร์ไพรส์ตอนที่เขาแบบโพสต์ขอแต่งงาน
เราได้ช่วยวางแผนหรือช่วยคิดช่วยอะไรกับเจ้าบ่าวบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะน้องนุ่นเป็นคนวางแผนค่ะคือเขาแบบเตรียมแบบว่าแผนอย่างละเอียดเลยมีแบบว่า มี brief มาเลยนะคะค่ะเราก็มีหน้าที่
ตาม
ค่ะ
เราเลิกหลักบ้างไหมเราเลิกหลักบ้างไหมเราแบบมีพิรุธอะไรบ้างไหมให้แบบเอ้ยโป๊ะบ้างไหม
ตามบทนั้น อ๋อรุ่นนี้ไม่แล้วค่ะ
เอา นิดนึงนิดนึง
แต่ว่าแบบตื่นเต้นเลยมาตื่นเต้นลูกสาวกลัวลูกสาวหลุด ว่าลูกสาวเป็นแนวแบบถ้าเขาตื่นเต้นอะไรเขาลุ้นอะไรเขาจะพูดเยอะเป็นพิเศษแล้วก็บอกปีห้ามพูดเยอะนะเพราะพูดเยอะแล้วมันจับได้แน่นอนว่าวันนี้ต้องมีอะไรแปลกๆ
แล้วกับนนกุลล่ะคะเรายังไงบ้างเราเตรียมกันยังไงบ้างสอง
ก็แอฟก็ตื่นเต้นกับทั้งปีใหม่ทั้งนนท์นะคะว่า <laughs> อย่าหลุดนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าสองคนนี้เขาจะโป๊ะ ง่ายใช่ไหมเราก็เลยเป็นกังวลกับสองคน
ก็นิดนึงเพราะว่าปกตินนท์เขาจะเป็นคนแบบไม่ยอมถ่ายรูป ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นเขาก็ดูขยันเป็นพิเศษในการหามุมถ่ายรูปแอฟบอกอันนี้มันดูผิดปกติละ
แล้วเขาว่าไงบ้างพอเราจับไตเขาได้
ก็
เขานิ่งขึ้นไหม
เขาก็บอกว่าแล้วทำยังไงเขาก็ต้องตั้งใจอ่ะคือเขาก็อยากให้ได้แบบ มุมที่ดีได้สิ่งที่ดีที่สุดนะโมเมนต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้ไงทีเนี้ยเขาก็แบบเอ้ยคู่เราแล้วยังไงเขาก็อินเขาก็ฟินด้วยเขาก็แบบเอ้ยแล้ว moment ของคู่เราล่ะคะ พอเราไปแบบอยู่ใน moment แบบนั้นมันมีแบบในพักๆว่าแบบอุ้ย
ถ้าเป็นเรา
ของเราเราจะทำยังไงนะคู่เรา
โอ้ไม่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 ค่ะไม่ค่ะก็อ๋อลูกน้ำเป็นพี่สาวก็พี่สาวก็ต้องไปก่อนค่ะ
ไปก่อน
ต่อไปก็ต้องเป็นพี่นนท์สิคะ
ค่ะ
ลำดับมันก็ชัดเจนแล้วค่ะ
ใช่
ชัดเจนแล้ว
เขายังไม่ได้จัดงานเลยค่ะ จัดงานกันนะคะ
เพราะว่าเรารู้ไหมว่าแบบมีกองเชียร์แบบอ่ะคู่เรามีเอฟเฟกต์ตามมาว่าแบบเอาละ
เออ
เอาละคู่เราเอาละ
ลำดับต่อไปเชิญค่ะ
เชิญค่ะ บัตรคิวค่ะ
ค่ะ โอ้กว่าเขารู้จะแต่งตั้งปีหน้า
ถ้าสมมุติเจอแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ คิดว่าจับได้ไหมคะ
รุ่นนี้น่าจะเซอร์ไพรส์ยากค่ะ เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แม่
ไม่มี
อันนี้คือแสดงว่าถ้าเกิดนนกุลมีเซอร์ไพรส์จริงๆแอฟมั่นใจว่าแอฟดูออกใช่ไหม
เออ ดูออก
อุ้ยอย่าเพิ่งข้ามขั้นไปไกลนะคะ ตอนนี้ก็ happy กันแบบนี้ก่อนค่ะ
แสดงว่ากองเชียร์ที่เชียร์ก็จะเย็นๆกันแอฟกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาเชียร์แบบว่าปีต่อปีไปก่อนแล้วกันค่ะ
ก็รอลุ้นกันไป
ค่ะค่ะตอนนี้ happy ในแบบทุกวันชีวิตประจำวันก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่ทริปนี้ก็หวานมากเหมือนกันนะแม่แบบความหวานความนั่ง
ความมุ้งมิ้งความอะไรแบบ
อันนี้เหมือนเป็นแอฟว่ามันเป็นความสุขความอบอุ่นแบบแนวครอบครัวค่ะ ก็รู้สึกแบบ happy ทุกวันที่เห็นปีใหม่เขาหัวเราะทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนละ feel กับเวลาไปกับแม่สองคนน่ะมันก็นึกออกไหมคะมันก็
โอ้โห
ไม่ได้มีเพื่อนเล่นเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือคุณแม่กำลังพูดความในใจอยู่ใช่ไหมคะ
พอปีไปกับแม่ปีจะไม่จอยหรอไหม
มันก็ joy แต่มันคนละแบบอันนี้เขาเหมือนแบบ
อ่า
มีให้เลือกแบบมีทั้ง
เพื่อน
เพื่อนมีพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีทุก feel
อย่างนี้ต้องไปด้วยกันบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นพี่แอฟบอกว่าอยากไปอีก
เวลา เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้กำลังจะบอกนนกุลใช่ไหมอันนี้เรากำลังจะส่งสารถึงนนกุลถูกไหมคะ
เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
เลิศเลิศ
ต้องมีทริปหน้าแน่นอนทริปหน้าเตรียมตัวแล้วแม่
ไอ เออ
นะคะ
นะคะ
จริงๆจริงๆเราอยากแบบไปบ่อยแค่ไหนคะแอฟเวลาออกทริปแบบเนี้ยเรามีในใจไหมว่าเอออยากไป
ที่แม่
ความถี่อะไรแบบนี้
เอาทีได้เท่าที่ทีได้
เอาตัวแอปอะ
โอเค
เอาเลยค่ะ
เพราะว่าแล้วพอจะทราบไหม moment เราเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมันทำให้หลายๆคนเขาเขินไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทีเผลออะไรอย่างเงี้ย
เออเขาแบบเขินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขินมากหน้า
ไม่ได้มี
เขาเขิน
แม่
อะไรนะ
แทน
เออ
ไม่ได้มีอะไรส่วนใหญ่ก็อยู่กันหมดหมายถึงว่าไปไหนก็ไปด้วยกันหมดเลยค่ะ
แต่จะมีบางมุมที่ไปสองคนเนี่ยค่ะแม่เขาก็แอบถ่ายมา
เออ ไอคนดูอย่างเราก็เขินอะไรแบบ
ไม่ได้ไปไหนสองคน
เออไปดู
นี้
แต่จริงๆก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นหมดนะคะ
พี่เขา
หรือว่ายังไงก็คือในโลกก็คือมีแค่เราสองคนต่อให้อยู่กันหลายคนแบบนั้นหรือเปล่าแอฟ
ค่ะ
แบบนั้นแม่
แม่ก็ยิ้ม
จะเอาให้ได้ไง
อ๋อ โอเค เนี่ยพูดเองตบเอง ได้ก็ได้ก็ตามนั้นก็ได้ค่ะ
เอาอีกแล้วพี่อ๋อเอาอีกแล้ว
จะเอาให้ได้ไงคือจะเอาให้ได้ไง